สิบสาม ตุลาคมนี่คือสถิติที่สร้างเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์สำหรับตลาดทองคำประเทศไทย วันแรกที่ต้นปีทองคำให้ผลตอบแทนราคาแตะ สองหมื่น บาทเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเกิดขึ้นวันนี้ และวันนี้นิวไฮทั้งรูปพรรณและทองแท่งยังไม่พอเกิดอะไรขึ้นต่อฟังกันเลยนะครับ สิบสาม ตุลาคมเป็นวันหยุดสำหรับประเทศไทยนะครับ แต่แรงส่งของทองคำที่เปิดขึ้นมาโดยตลาดสมาคมค้าทองคำบ้านเรานั้น เก้าโมงสี่นาทีกระชากขึ้น สี่ร้อย บาท และนั่นก็หมายความว่าสถิติใหม่มีเกิดขึ้นทันที ซึ่งวันนี้ตลาดทองคำเนี่ยจริงๆแล้วร้านค้าทองเขาก็เปิดกันอยู่นะครับ ยกเว้นร้านไหนก็แล้วแต่ ซึ่งอาจจะต้องวันนี้ตั้งรับดีๆครับว่าประชาชนแต่ก็เป็นไปอาจจะเป็นไปได้นะ ไปเที่ยวกันเยอะนี่นะ อาจจะไม่ไปคึกคักรอกันหน้าหน้าร้าน แต่ถ้าวันนี้ใครอยู่เมืองไทยแล้วแล้วก็สบายสบายเลยนะฮะ ขายกันฉ่ำๆกันเลยนะครับ เพราะว่าราคาทองคำที่ผมรายงานไปเมื่อสักครู่ ถามว่ามันสถิติเกิดอะไรขึ้นบ้างคือหนึ่งครับ ทองคำแท่งขายออก หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เป็นสถิติที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ของประเทศไทย ทำลายสถิติเดิมที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมอย่างราบคาบและทิ้งห่างซะด้วยนะครับ ต่อมาครับ ทองรูปพรรณนี่คือสถิติที่สอง รูปพรรณแตะระดับ หกหมื่นสามพันสามร้อย บาท เป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ทำลายเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมลงเรียบร้อยห่างอีกต่างหากนะครับ ในขณะที่สถิติตัวต่อมาน่าสนใจก็คือว่านับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึงราคาเปิด สิบสาม ตุลาคมเนี่ยนะครับ ราคาทองคำในประเทศไทยนะฮะ ให้ผลตอบแทนตอนนี้เกิน สองหมื่น บาทต่อบาททองคำเป็นที่เรียบร้อย เหลือเชื่อจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ให้ผลตอบแทนเกินบาทละ สองหมื่น บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถามว่าตอนนี้เกิดอะไรกันขึ้นกับราคาทองคำที่ทำให้ทุกคนต้องรู้สึกว่าโอ้โห เป็นวันหยุดเนี่ยทองก็ไม่หยุดกันเลยนะครับ เหตุผลก็ชัดเจนครับ เนื่องจากว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านไป ความไม่แน่นอนของสถานการณ์สงครามภาษีของสหรัฐกับจีนเนี่ยนะครับคุกรุ่นตลอดเวลา คือถึงแม้ว่า เช้าคืนนี้นี่นะฮะ หมายถึงว่าคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะโดนัลด์ทรัมป์จะโพสต์แบบสั้นๆ ไม่ยืดเยื้อไม่ยาว กระชับใจความได้เลยนะครับว่าก็เหมือนกับว่าเรื่องจีนไม่มีปัญหาหรอก เดี๋ยวมันก็จะเรียบร้อย แถมพูดประโยคตรงที่ว่าแม้แต่อเมริกาแม้แต่จีนเองก็ไม่อยากให้เกิดภาวะเศรษฐกิจที่เรียกว่าตกต่ำรุนแรง ถ้าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราจะเรียกกันว่า the depression คือมันรุนแรงกว่า recession นะฮะ recession นี่เศรษฐกิจถดถอย สองไตรมาสติดติดลบ แต่ถ้า depression นี่คือเศรษฐกิจตกต่ำรุนแรง ชนิดที่แบบซึมกันแบบหลายปีติดต่อกันเนี่ยนะฮะทำส่งสัญญาณตรงนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับทำให้รู้สึกว่าตลาดทองเนี่ยนะฮะก็ยังมองว่ามันคลายความตึงเครียดระดับหนึ่ง เพราะถ้าถอยกลับไปวันที่ สิบ นั่นเป็นความที่ตึงเครียดสุดๆพอทำอยู่ดีๆก็โพสต์ร่ายยาวออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังคือสรุปวันนั้นเนี่ยทรัมป์บอกไม่ต้องเจอหรอกสีจิ้นผิงสองสัปดาห์ข้างหน้าที่กรุงโซลเกาหลีใต้บอกไม่มีเหตุผลไม่จำเป็นต้องเจอสองบอกจะขึ้นภาษีร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้คือโพสต์ที่จับใจความได้เมื่อวันที่สิบ ในขณะเดียวกันพอโพสต์ของเมื่อคืน กลายเป็นว่าไม่มีปัญหาเดี๋ยวก็จะเรียบร้อยทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยแหละครับที่ทำให้นักลงทุนทองคำในตลาดเอเชียซึ่งเปิดเช้าวันนี้เนี่ยมองว่านี่คือความไม่แน่นอนและความคุกรุ่นยังมีอยู่คือมันไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้นจนกระทั่งทุกคนมองว่าอะไรรู้ไหมฮะสองสัปดาห์ถ้าโดนัลด์ทรัมป์บินไปเจอสีจิ้นผิงในการประชุมเอเปกที่กรุงโซลซึ่งเป็นเจ้าภาพแล้วแล้วก็อันนั้นน่ะนิ่งแน่นะฮะซึ่งนี่แหละครับระยะทางจอจากนี้เนี่ยก็เลยทำให้วันนี้ราคาทองคำนักลงทุนในตลาดทองคำที่สิงคโปร์ bet นะครับเนี่ยไม่อยากใช้คำว่าพนันเลยนะฮะคือเขาเสี่ยงเลยครับคือแทงเลยครับแทงไล่ราคาขึ้นไปนะฮะดังนั้นเนี่ยผมสรุปให้ท่านผู้ชมเห็นเลยครับว่าทำไมการเปิดตลาดทองคำของในวันนี้จึงมีสถิติต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างชนิดที่เหลือเชื่อกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าจากหนึ่งมกราคมจนถึงราคาเปิดวันนี้สิบสามตุลาคมตอน เก้าโมงสี่นาทีเนี่ยทองคำมีส่วนต่างราคาตลอดทั้งปีนี้ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาท เคยเห็นไหมครับ เป็นครั้งแรกที่แตะบาทละ สองหมื่น เป็นครั้งแรกที่ไปถึง สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทและถ้าในแง่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ สี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับทองคำประเทศไทยลุ้นกันนะครับว่าวันไหนจะเป็นวันแรกและครั้งไหนจะเป็นครั้งแรกที่ทองไทยให้ผลตอบแทนจากราคาส่วนต่างจากต้นปีแตะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นผลอย่างที่ผมรายงานไปเมื่อสักครู่ทีนี้มันก็มีรายงานฉบับหนึ่งว่าทองคำจะไปถึง หกพัน ดอลลาร์สหรัฐในปีหน้าเดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ต่อเนี่ยนะฮะก็ถามท่านผู้ชมไปเลยครับท่านผู้ชมเชื่อว่าเชื่อหรือไม่เชื่อปีหน้าทองคำโลกแตะ หกพัน ดอลลาร์สหรัฐถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อถ้าไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อนะครับทีนี้พอกลับมาตรงนี้เนี่ย อีกหนึ่งปัจจัยที่เอื้อคืออะไรรู้ไหมฮะเพราะการเปิดตลาดของทองคำวันนี้ที่ดันส่งนอกจากส่วนต่างราคาจะขึ้นไปสูงแล้วเนี่ยบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐแม้ว่าตลาดในประเทศจะปิดทำการเนื่องจากเป็นวันหยุดแต่ว่าต่างต่างประเทศนี่สิครับ สามจุดสองหกเจ็ด นี่เป็นสถิติของเงินบาทในตลาดต่างประเทศที่อ่อนค่ามากที่สุดในรอบกว่าสองเดือนเกิดขึ้นจนได้เห็นไหมฮะมันหนุนหมดเลยนะครับดังนั้นก็เลยทำให้วันนี้นะครับใครที่อยู่กรุงเทพพอวิ่งไปหน้าร้านทองทันไหมส่วนใครที่ไปเที่ยวต่างประเทศก็ทำใจนะฮะหรือว่าคุณอาจจะมีจังหวะการเข้าอะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นกลยุทธ์การลงทุนของทุกท่านแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือวันที่แบบว่าสุดๆแล้วนะฮะแต่ยังไม่สุดหรอกสำหรับปีนี้เพราะคิดดูสิครับว่าเรามาถึงขณะนี้เนี่ยนะครับเก้าเดือนกับสิบสามวันทองคำไทยเพิ่งเห็นครั้งแรกว่าเกินบาทละ สองหมื่น บาทอันนี้ยึดจากตัวเลขสมาคมค้าทองคำกันเลยนะฮะดังนั้นแสดงว่าจะไปได้ต่อแค่ไหนเราต้องถามท่านผู้ชมกันต่อนะครับเนี่ยนะฮะจึงอยากให้ท่านผู้ชมนั้นติดตามคุยกับบัญชาอยู่ตลอดเวลาเป็นสถิติที่ต้อนรับสัปดาห์ที่สามของตุลาคมสวยทีเดียวครับในวันที่สิบสามตุลาคมกับทองคำแท่งไทยสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่และผลตอบแทนส่วนต่างราคาจากต้นปีเกิน สองหมื่น เป็นครั้งแรกสำหรับประเทศไทยกันนะครับ